สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮากะมาอยู่ในป่าหน่อไม้อีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้กะมาหาหน่อไม้ค่ะ นี่เห็นบ่คะ นี่หน่อไม้ซางเนาะค่ะ เฮากะมีออเดอร์เนาะค่ะ เขาเจ้ามาสั่งเอาหน่อไม้ซางนะคะ จะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ เฮาก็สิแกะเอาไปขายให้เขาเจ้าเนาะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าป่านี่เป็นจั่งใดเนาะค่ะ นี่ลงมา ลงมาก็หลายหน่ออยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะ สามสี่กออยู่นี่ พุ้นค่ะ พุ้นก็มีค่ะ อยู่พุ้นค่ะ พุ้นก็หน่อหนึ่งค่ะ หลายหน่ออยู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันละค่ะ ไปตัด ไปเลยค่ะ หาหน่อไม้นำกันค่ะ นี่ หน่อนี้งามเลยค่ะนี่ อุ๊ย มดหลาย เอ้า นี่ค่ะ เอาได้ของเฮา นี่ค่ะ โอ้ย มดคือหลายค่ะ โอ้ มดนะคะ มดหยังมาหลายแฮง มด โอ้ย นี่เลยค่ะ นี่ มดหลาย ตรงนี้ ติดไม้ค่ะ มาเลย นี่ค่ะ ขาดค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย สับลงหน่อย นี่ สับยาก สับบ่ยากค่ะ มองแนวนี้นะคะ แกะมันค่ะเมื่อกี้ ว่ามันสิเน่า นี่เลยค่ะ นั่นค่ะนี่ หน่อนางดินค่ะนี่ เมื่อกี้นี่ค่ะ เคลียร์ไว้ค่ะนี่ ดินแตกๆ ค่ะ นี่เลย เอาแก่ แก่โพดค่ะ หม่องไหนมันแก่มันก็แทงบ่เข้านะคะ นี่ค่ะ นี่ เอาไปต้มหวานค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้ หน่อใหญ่แฮง นี่ค่ะ หน่อนางดินสองหน่อ ฮะ ไป ไป เห็ดหยัง
เห็นแล้วมั้ง
เห็ดขาวๆ อะ เห็ดตายเบี้ยบ่ เห็ดกินบ่ได้อะ นี่ค่ะ ขุดออกก่อน ไปต้มค่ะ ขาวๆ สิ นี่ค่ะ หายากค่ะ น้อยอยู่ ของแซ่บกับของหายาก กินก็ยากค่ะ ต้องขุดเอา อี๋ นี่ค่ะ นี่ <laughs> นี่เนาะค่ะ สวยหรู สวยหรู โอ้ย ใหญ่อยู่เด้อค่ะเนี่ย หน่อน้อยมันกำลังป่ง ข้างหลังห้องกะกำลังเริ่มป่งค่ะ ข้างหลังห้องกะวายแล้ว หน่อไม้ซาง แล้วแต่ป่า นี่ค่ะ มานี่ อู้ สะใจ มาโอ้นอนหนึ่งค่ะ นี่ดีค่ะ นี่สักหน่อค่ะ มันก็ อันนี้ค่ะจะหน่อเดียว เอ้า คือบ่ออก สับขาดครึ่งแล้วก็บ่ออกค่ะ หาหน่อไม้นี่ใส่แฮงหลาย นี่ค่ะ หามาแล้วก็ปอกค่ะบัดนี้ ปอกใส่ถุงค่ะ จั่งบ่หนักเนาะค่ะ ก็ได้หลายอย่างอยู่ค่ะนี่ ได้ข่านำบ่ ได้ข่าป่านำค่ะ หน่อไม้ไร่นิดนึง บ่ทันออกค่ะ นี่ ก็ได้หน่อขาวนำค่ะ หน่อขาวก็บ่หลาย หน่อขาวเขาจะไปต้มนะคะ อันนี้จะ หน่อใหญ่นี่จะเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ